ผบ.ตร.เผยจับได้แล้วคนร้ายฆ่าแหม่มสาวชาวสวิตเซอร์แลนด์ ระบุอาศัยอยู่ใกล้หม่องเกิดเหตุ มื้อนี้วันที่ 7 สิงหาคม สำหรับความคืบหน้ากรณีนักท่องเที่ยวชาวสวิตเซอร์แลนด์ถูกฆ่าที่บริเวณน้ำตกโตนอ่าวยน ตำบลวิชิต อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต ล่าสุดหลังจากที่พลตำรวจเอกสุวัฒน์ แจ้งยอดสุข ผบ.ตร.เดินทางกลับจากการลงพื้นที่ภูเก็ต เพื่อติดตามคลี่คลายคดี ได้ให้สัมภาษณ์ที่บชน. ระหว่างลงอำนวยการรักษาความสงบการประชุมว่า มีข่าวดีในคดีการเสียชีวิตของหญิงชาวสวิสที่จังหวัดภูเก็ต เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่า แสดงว่าสามารถจับผู้กระทำผิดได้แล้วแม่นบ่ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวว่า ก็ต้องได้สิ ส่วนสิเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาติยังบ่ขอเปิดเผย ทั้งนี้หลังจากมื้อวานวันที่ 6 สิงหาคม ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินำทีมสืบสวนลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ต ได้สั่งการให้ฝ่ายสืบสวนในสังกัดกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ตำรวจท่องเที่ยว ตำรวจภูธรภาค 8 และสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมือง เข้าตรวจสอบแคมป์คนงานก่อสร้างสามแห่งในจังหวัดภูเก็ต ที่มีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติอยู่จำนวนมาก เนื่องจากสงสัยว่าผู้ก่อเหตุอาจสิบ่แม่นคนไทย และอาจติดยาเสพติด หรือมึนเมาสุรา โดยเทียบเคียงกับคดีเก่าที่เคยเกิดขึ้น จั่งใดก็ตาม รายงานข่าวในพื้นที่แจ้งว่า ขณะนี้ได้มีการนำตัวผู้ต้องสงสัย ซึ่งอยู่บ่ห่างจากจุดเกิดเหตุมากนัก มาทำการสอบสวนแล้วที่ สภ.วิชิต อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต และล่าสุดที่ผมเบิ่ง คาดว่าน่าสิเป็นคนไทย แต่ยังบ่ 100 เปอร์เซ็นต์ ความคืบหน้าจั่งใด เดี๋ยวสิกลับมารายงานต่อให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบเด้อครับ ขอบพระคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังครับ